สำหรับคนที่มองหา Saturator หรือ Mix Bus Processor SSL Fusion นะครับ ผมว่าเป็นของที่น่าสนใจครับ คุ้มค่าแล้วครับ SSL Fusion นะครับเขาเรียกว่ามันเกิดมาเป็นเหมือน Stereo Bus Processor วันนี้ก็คือผมมีไฟล์ Mix Mix Down อยู่อันหนึ่งก็ลองผ่าน Fusion ดู พอผ่าน Fusion ปุ๊บอย่างแรกเลยคือมันมันจะมี Color บางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน อย่างผมจะเรียกติดปากว่ามันแบบเป็น Color Box อะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบ เฮ้ย อยากเอาอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เพิ่ม Color Saturate ให้กับตัวเสียงของเราอย่างเงี้ยครับ ผมจะชอบตัวมันคือ Stereo Image บน Fusion มากครับ ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ไม่ได้มี outboard ทุกตัวให้มาครับ บางทีเราอยากจะแบบกาง Stereo Image ออกหน่อย อยากจะเพิ่ม balance อะไรต่างๆ ตรงด้าน side อะครับ อะไรเงี้ย น่าสนใจครับ มี อี คิว มี Wireless อี คิว มาให้ก็ทำงานง่ายครับ บางทีอยากจะ boost high หน่อย ก็เปิด high ขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ลอง อี คิว ดูก็ชอบครับ ฟังก์ชันที่ให้มาเงี้ย ผมก็ชอบดีไซน์ มันมันเป็นปุ่มที่มันซ่อนในปุ่มแบบ เอ้ย เรากดปุ่มนี้ค้างปุ๊บ มัน flip เป็นอีก Signal Path หนึ่ง แล้วมันก็เลือกได้ว่าจะผ่าน Transformer ไหม แล้วก็มันค่อนข้างอิสระครับ มันจะมีประมาณทัก สี่ถึงห้า ฟังก์ชันอยู่บน Fusion เราไม่ต้องใช้ทุกตัวก็ได้ เราอยากจะใช้แค่ อี คิว อยากจะใช้แค่ drive ของมัน อยากใช้ compressor อย่างวันนี้ก็ก็ลองแบบดู drive อยู่ประมาณนึง อยากรู้ว่ามันทำงานยังไง ก็กาง analyzer ดูเลยครับ โอเค มันบิด drive ปุ๊บ โอเค harmonic มันเพิ่ม พอบิดตัว density ปุ๊บ เออ มัน color ตรง mid low ลงไปมากขึ้นอะไรเงี้ยครับสำหรับคนที่มองหา saturator หรือ mix bus processor เอ้ย โอเค เรา mix in the box อยากซื้อของคุ้มๆ สักอันหนึ่งที่มันทำให้รู้สึกว่าแบบเออ mix เรามันแบบไม่ดิจิตอลเกินไปอะไรเงี้ยครับ ก็เอามาคาด mix bus ตัวหนึ่งก็ได้ ผมว่าก็คุ้มค่าแล้วครับ ใช้แค่นี้ก็พอ ผมว่าเป็นของที่น่าสนใจครับ